นี่ทุกคนหลังจากเรามี
นี่ ไม่ต้องนะ
อะไรเสียแล้วไม่รู้เบอร์ทุกคนเลย เบอร์มันหายหมดเลย เราก็มี part ใช่ไหมพี่ แล้วมี part ดูทุกคนเนี่ย ว่าเบอร์ไหนเบอร์ไหนเห็นไหมเนี่ย เราก็เลือกตามเบอร์เลย นี่เราก็เลือกตามเบอร์เลยครับ เราจะเอาตัวไหนมันมีหมดเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ตัวบนตัวล่างมีหมดเลยเนี่ยนี่เหมือนกันเลย มีเบอร์บอกทุกคนเนี่ย เราก็ไปหาดูตามเบอร์มันเนี่ยชุดตูดชุดอะไรมีหมดเลยเห็นไหมเนี่ย ไป เอาไหนก่อน
ชุดนี้ก่อน ชุดนี้ลงก่อน
ไปเหรอ
มา นี่กับตัวนี้
ปอกเลือด
นี่นะเราไม่ได้
ตัวนี้
นี่นะแป้นมันเนี่ยเหรอแหวนมันไม่ใช่เหรอเนี่ย
ไม่มีนะ
ใช่ไหม อันนี้คือ ตัวนี้ใช่ไหมนี่บอกเรื่องมันใช่ไหม นี่
ได้ปอกเลือด
เรื่องมันเราไม่เอา เหรอ
ตัวนี้
นี่บอกเรื่องไม่ใช่เหรอ9เนี่ย
ไหน ไม่พาร์ทมันไม่เหมือนกันกับพี่ไม่มีเลขบอกเลย
ก็นี่เลขมันไง
ตายเลยนี่09วะเนี่ย มีสองใบเหรอ อ๋อชิบหายแล้ว เจ เหมือนกันหมดเลยเลยนะ เดี๋ยวเอาตัวมันสว่างสว่างใช่ป่ะ
ดูตัวนี้มันเด็ก09ก็มองไม่เห็นหาแว่นมัน
M09 ก็มัน พาร์ทมันบอกว่า M09 อยู่แล้วทุกคนเดี๋ยวเราเลือกตามเบอร์เลย เบอร์มันลบหมดครับ เพราะว่ามันหมดอายุการใช้งานมันสึกหรอกินเบอร์ part หายหมดเลย ต้องเอาตาม part ตัวนี้ไปซื้อ เนี่ยเอาเบอร์ตาม part ตัวนี้ไปซื้อเลย ไม่งั้นเราจะบอกเขาไม่ถูกเขาจะงงคนขายอ่ะ งงไม่ได้นะทุกคนนะ จำเบอร์เลยทุกคน
นี่ป่ะ
นี่ M09 เลยถูกแล้ว พี่ใส่แว่นตาเลยเหรอ ใส่แว่นตานะทุกคนเพราะว่าเราทำงานประเภทนี้โดนน้ำมันสายตาก็เลยสั้นเหมือนผมนั่นแหละครับ